สวัสดีครับ ผม Bigwealth ตัวแทนซื้อขายบ้านเคียงข้างคุณ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆชมบ้านทำเลลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด อยู่ติดกับเลียบด่วนรามอินทรานะครับ หมู่บ้าน Private Nirvana ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ถูกตั้งอยู่ในซอยนาคนิวาส สี่สิบแปด แยก สิบสี่ อยู่ห่างจากต้นซอยเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ หมู่บ้านอยู่ท่ามกลางแหล่งอำนวยความสะดวกและโรงเรียนชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็น The Walk เกษตรนวมินทร์ Central Festival East View ตลาดนัดหัวมุม ซี ดี ซี Crystal Park โรงเรียนเลิศหล้าเกษตรนวมินทร์ โรงเรียนสตรีวิทยา สอง บ้านเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตารางวา เนื้อที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า ตารางเมตร บ้านมี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน บ้านมีหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร จอดรถ สอง คันได้สบายๆเมื่อได้เข้ามาภายในบ้านจะเห็นว่าภายในบ้านถูกออกแบบด้วยสไตล์โมเดิร์นเล่นระดับ ซึ่งมีห้องนั่งเล่นและห้องครัวอยู่ภายในตัว ส่วนของห้องรับแขกและห้องรับประทานอาหารถูกจัดแบ่งอย่างลงตัว สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆได้สบายๆ ห้องนอนชั้นสองนั้นกว้างมาก และมี Walk-in Closet จัดอย่างเป็นสัดส่วน ห้องนอน Master Bedroom ออกแบบสไตล์เพนท์เฮาส์ที่ให้อารมณ์กว้างและโปร่งสบายตลอดทั้งวัน บ้านออกแบบด้วยหน้าต่างรอบทิศ ช่วยการไหลเวียนของอากาศภายในบ้านได้อย่างดี หากท่านสนใจบ้านหลังนี้ โทรมาที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สาม Bigwealth ตัวแทนซื้อขายบ้านเคียงข้างคุณ ขอขอบคุณครับ